สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อโชคใหญ่ในเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโชคใหญ่ในเดือนนี้มีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค เรามาเริ่มจากเช็คพลังงานกันก่อนเลย Energy ในช่วงนี้ทุกคนเป็นไงกันบ้างคะ วันนี้เฟิร์สจะใช้เป็นไพ่ The Right Seer นะคะ Sierra สำหรับนี้ พลังงานในช่วงนี้ของทุกคนเป็นไงกันบ้างคะใบแรก The High Priestess นะคะ เป็น Energy ของคนที่มีญาณหยั่งรู้ในตนเอง หรือว่าเป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์สัญชาตญาณ intuition ที่แม่นยำ เป็นคนเชื่อในลางสังหรณ์ เชื่อในอะไรที่แบบเหนือธรรมชาติเนาะ สิ่งลี้ลับหรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบมีพลังจิตค่อนข้างสูงด้วย เกี่ยวกับเซนส์ เกี่ยวกับ intuition เกี่ยวกับพลังจิต แล้วก็การเชื่อมต่อกับจักรวาลด้วยนะคะ แล้วก็ Nine of Pentacles เป็น energy ที่แบบ ตัวคุณเองเนาะอาจจะมีความอยู่ในช่วงของการขับเคลื่อนสิ่งต่างๆ ขับเคลื่อนชีวิตด้วยความแบบไปเรื่อยๆ ช้าแต่ว่ามั่นคง หลายๆคนอาจจะเป็นนักธุรกิจก็ได้นะคะ เหมือนกำลังแบบก่อร่างสร้างตัวลงทุนอะไรใดๆ ประมาณนี้ ว้าว แล้วก็ The Chariot นะคะ อุ๊ย ไพ่ใหญ่ขึ้นมา2ใบแล้ว เป็นไพ่ของไพ่บ่งบอกว่าเป็นเส้นทางที่ใช่แล้ว ณ จุดๆเนี้ยที่คุณกำลังเดินอยู่ ที่คุณกำลังดำเนินการดำเนินเส้นทางเนี่ย มันเป็นเส้นทางที่ใช่ เหมือนแบบคุณกำลังมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายของคุณนะคะ ถึงแม้ว่าม้าสองตัวเนี้ยจะมีความแบบแตกต่างกัน มันจะมีความควบคุมยากเนาะ เพราะว่าคนละแบบคนละนิสัย คนละสี คนละทิศ คนละทาง สีขาวกับสีดำ แต่ว่าคุณน่ะ คุณแบบควบคุมได้โดยที่แบบไม่ต้องทำอะไรเลยอะไรเงี้ย ไม่ใช่ไม่ต้องทำอะไรเลยสิ ภาพอะเนาะ ภาพมันเหมือนแบบแค่คุณยืนอยู่อะ แค่คุณแบบอยู่ตรงเนี้ย คุณก็สามารถสั่งการได้ มันเป็นแบบหมายถึง มันหมายถึงการควบคุม การควบคุมทิศทางต่างๆได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่ามันจะแบบ มันจะดูยุ่งยากหรือว่าลำบากสำหรับคุณก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ Two of Swords นะคะ ไม่รู้ว่าในช่วงนี้มีเรื่องอะไรที่จะต้องตัดสินใจหรือเปล่า มีการไม่เลือกนะ ในบางพลังงาน มีการไม่เลือก มีการแบบยังตัดสินใจไม่ได้ เลือกยังไม่ได้ อุ๊ย แต่ว่ามันก็ค่อนข้างแบบเรียงกันอยู่นะ เพราะว่า intuition เนี่ย ไพ่ The High Priestess เฟิร์สมองว่าน่าจะเป็นการที่แบบเหมือนช่วงเนี้ยคุณกลับมาฟังเสียงภายในของตนเองมากขึ้น อยู่กับภายในมากขึ้น ทำสมาธิ เป็นไพ่การทำสมาธิก็ได้เนาะ เป็นไพ่เนี่ยของการหลับตา แล้วก็เหมือนแบบฟังเสียงภายใน inner voice ของตนเอง หรือว่า ญาณหยั่งรู้ภายในของตนเอง เพื่อการตัดสินใจ เพราะว่าเวลาที่เราจะตัดสินใจเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือว่าอะบางคนอยู่แบบกำลังมีเขาเรียกอะไร มี choice สองทางเลือก ที่จะตัดสินใจแบบเดินไปตามเส้นทางที่ตนเองแบบ พอใจหรือตนเองกำลังจะเลือกอะไรเงี้ย มันก็ต้องใช้สัญชาตญาณเนาะ ใช้ intuition ของตนเอง ว้าว Five of Cups เป็นช่วงของการเคลียร์สภาวะนั่นเองนะคะ หลายๆคนอาจจะเพิ่งเจอเรื่องราวที่มันมีความแบบเสียใจหรือว่าเป็นทุกข์ก็ได้ก่อนหน้านี้อยู่ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าเหตุ สภาวะหรือสถานการณ์มันอึมครึมนะ ก็คือไม่ต้องแปลกใจเลย เป็นช่วงของการเคลียร์สภาวะของตัวคุณ บางคนอาจจะมีความแบบไม่อยากจะทำอะไรเลย รู้สึกท้อเหลือเกิน รู้สึกแบบ เซ็งเซ็งเบื่อหน่ายอะไรเงี้ยกับชีวิตหรืออะไรก็ตามอะค่ะ ขอให้รู้ทันสภาวะว่าเฮ้ยเนี่ยตอนเนี้ยอะ หรือจะ เอาอันนี้ขึ้นมาก็ได้ค่ะ เอานิยามนี้เขาเรียกว่านิยามไหมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเนาะเรียกว่าเป็นนิยามกัน นิยามว่าไม่ใช่ตัวเรา ความรู้สึกนี้หรือว่าอารมณ์เนี่ย อารมณ์นี้สภาวะนี้ไม่ใช่ตัวเรานะนะคะ เหมือนแบบรู้ให้ทันสภาวะตัวเอง แค่รู้ให้ทันว่าสมมติอะตอนนี้แบบ นอยมาก ตอนนี้เศร้ามาก ท้อมากอะไรเงี้ย ขอให้รู้ว่าเนี่ยไม่ใช่ตัวเรา จงเอาอีกคนหนึ่งอะ มันจะมีอะ ให้ยกตัวอย่างเช่นตัวฝั่งขาวกับฝั่งดำเนาะ พอดีเห็นขาวกับดำพอดี ฝั่งขาวกับฝั่งดำเรา ฝั่งดำเนี่ยจะพาดึงเราให้ทำแบบเดิมๆ วนลูปเนี้ย สมมติมันจะมีฟีลที่คุณแบบว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยใจเหนื่อยอะไรกับชีวิตอะไรต่างๆนานาก็ตาม แต่อีกใจหนึ่งอะ มันพร้อมที่จะดึงคุณอะ อีกสีไอตัวสีขาวในตัวคุณอะร่างขาวกับร่างดำเนาะมันจะต่อสู้กันเองอะเหมือนจิตต้านจิตภายในเฟิร์นเรียกแบบนี้ละกันเหมือนมันมีจิตต้านจิตภายในฝั่งขาวกับฝั่งดำต้านกันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งดำก็จะอยากจะดึงคุณให้ทำแบบเดิมๆวนลูปเดิมๆคิดแบบเดิมๆอารมณ์แบบเดิมๆแต่ฝั่งขาวอะมันจะมีเสียงหนึ่งอะที่คอยบอกว่าเฮ้ย ทำได้นะสู้นะ เธอทำได้เธอแบบเธอแกร่งจริงๆตัวตนที่แท้จริงของเธอเป็นคนที่มีความมั่นคงเป็นคนที่มีความหนักแน่นเป็นคนที่มีความเบิกบานสดใส เธอไม่ใช่ feel นี้นะอะไรเงี้ยมันจะมีดึงกันไปดึงกันมาซึ่งเหมือนแบบเฟิร์นเห็นเรื่องของการต่อสู้กันอยู่ภายในของตนเองแต่ว่าเร็วๆนี้หลายๆท่านหลายๆคนที่เฟิร์นเห็นคุณจะตัดสินใจได้คุณจะเอาชนะได้ มันคือแบบคือจะบอกยังไงดีทำได้อยู่แล้วคุณเอาชนะได้อยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าเนี่ยมันเหมือนมันติดอะไรอยู่บางสิ่งบางอย่างเนาะ อาจจะกำลังรอสัญญาณหรือรอทรายบางอย่างก็ได้นะหรือบางคนอาจจะรอการ confirm จากคลิปไพ่ก็ได้ ว่าแบบเฮ้ยทางนี้แหละใช่เลย <coughs> ไม่รู้ว่าอัลกอริทึมมันจะดึงคลิปเฟิร์สได้ไป เยอะหรือเปล่าเนาะเพราะว่า เฟิร์สไม่ได้มาอัดคลิปประมาณ 7-8 วันได้อะทุกคน อ่ะขอเช็คพลังงานเพิ่มนะคะ ว้าว The Star มาทุกคน ความฝันที่เป็นจริงไม่มีอะไรสำหรับคุณที่เป็นไปไม่ได้เส้นทางไหนที่คุณเลือกขอให้เลือกมาจากข้างในจริงๆ <coughs> เลือกมาจากใจที่คิดว่าแบบสิ่งนี้แหละมันจะนำพาฉันให้ไปแบบสู่เส้นทางที่ใช่ของตนเองอ่ะหรือว่าเป็นเส้นทางจิตวิญญาณของคุณก็ได้หรือหลายๆคนอาจจะกำลังตามหากำลัง soul searching อยู่ตามหาจุดประสงค์ของจิตวิญญาณของตนเองอยู่ก็ได้นะคะหรือว่ากำลังจะทำตามเป้าหมายของตัวเองก็ได้เพราะว่ามีไพ่ The Star ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ของพรคุณได้รับพรจากจักรวาลในช่วงนี้ก็คือคุณมีการเชื่อมต่อ ตัวตนของคุณมีการเชื่อมต่อกับจักรวาลพลังจักรวาลเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ The Star เป็นไพ่ของความหวังเป็นไพ่ของ ฝันที่เป็นจริงไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคุณอุ๊ยเฟิร์สเห็นผีเสื้อพอดีเลยอะ หลายๆคนอาจจะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงการเลือกการตัดสินใจก็ได้นะคะในช่วงนี้ขอให้แบบ ฮึดสู้ดึงกำลังใจภายในตนเองขึ้นมาหนึ่งเลยอะ คุณอาจจะได้พลังงานได้รับพลังงานจากคลิปนี้หรือว่าจากบทความอื่นๆหรือว่าจากทรายสัญญาณบางอย่างที่จักรวาลส่งมาให้จาก Angel ส่งมาให้ Angel Number แล้วคุณไปอ่านดูหรือว่าจากบทความต่างๆที่คุณมันสะกิดใจอะหรือว่าคลิปไพ่ก็ตามเนี่ยแล้วไพ่ The Star เนี่ยแน่นอนว่าเป็นกำลังใจอันล้นหลามเลยเป็นไพ่ของการเยียวยาเป็นไพ่ของการ healing เห็นไหมเฟิร์สเห็นแสงสีเขียวที่ออกมาจากอกเนาะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ชัดเจนมากเท่าไหร่แต่คุณกุมอยู่อ่ะคุณสามารถดึงกำลังใจของตนเองขึ้นมาได้คุณสามารถแบบดึงตัวเองขึ้นมาได้ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์ที่ยากลำบากขนาดไหนนะตอนนี้อาจจะเป็นสภาวะทางอารมณ์ก็ได้ทางจิตใจก็ได้ทางภายในก็ได้แต่เฟิร์สคิดว่าทุกคนจะผ่านมันไปได้เพราะมันไม่มีอะไรจีรังมันไม่มีอะไรยั่งยืนมันไม่มีอะไรแน่นอน ไอสภาวะเนี้ยมันผ่านเข้ามาแล้วมันก็ผ่านไป ใครที่เจออยู่ขอให้แบบรู้ให้ทันก็พอ พอรู้ทันปุ๊บเราจะเอาเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะชนะได้ด้วย มันจะชนะได้โดยปริยายเลย เพราะว่าตัวเฟิร์สเนี่ย ก็คือช่วงนี้เฟิร์สก็ยังติดแบบ ติดอืดเนาะ ติดแบบสภาวะแบบนิ่งแช่ เฟิร์สเรียกว่านิ่งแช่ละกัน มันเหมือนแบบมันนิ่งแช่ มันแบบ มันไม่มีกระจิตกระใจ ไม่ใช่ไม่มีกระจิตกระใจสิ กระจิตกระใจอะมี แต่ว่าร่างกายเราอะ ไม่ เฟิร์สไม่รู้ว่าเพราะอะไรเนาะ มันเหมือนแบบ มันมีความอื่นๆ มันมีความเอื่อยเฉื่อย มันมีความแบบเดี๋ยวค่อยผัดวันหรืออะไรก็ตาม มันมีความเอื่อยๆในสภาวะ ซึ่งแบบเฟิร์สก็ เคลียร์ มันมีช่วงหนึ่งที่ก่อนหน้านี้เฟิร์สไม่ได้ทำกรรมฐาน ไม่ได้ทำสมาธิด้วย เลยคิดว่าจะทำให้พลังงานเฟิร์ส drop แต่วันเนี้ยก่อนที่เฟิร์สจะมาอัดคลิปใช่ไหม เฟิร์สก็นั่งสมาธิก่อน ได้ประมาณ 20 นาที ก็ถือว่าโอเค เพราะเฟิร์สไม่ได้จับเวลาเลยด้วย ก็เอาแค่แบบเท่าที่ไหว จะไม่แบบบังคับกฎเกณฑ์ร่างกายของเรา เพราะบางทีอะนั่งไปร่างกายเราไม่ไหว ก็เอาที่ไหว แล้วก็แบบสม่ำเสมอดีกว่า เพราะว่าถ้าเราหักโหมไปใช่ไหม บางทีเหมือนเราไป เขาเรียกอะไร ไปกดดัน ไปเพ่ง ไปไอเนี้ยจิตเราอะ มันจะทำให้แบบ ระเบิดได้ง่าย สมมุติว่าเหมือนอารมณ์อะ เวลาเรากดไว้อะ เราเก็บกดอารมณ์ไว้เยอะๆใช่ไหม พอวันหนึ่งมันถึงจุดสูงสุด มันถึงจุดที่ เจอเหตุการณ์หนักๆอะ มันสามารถระเบิดออกได้ เหมือนเวลาที่เรารักใครมากๆ แล้วพอเวลาเราผิดหวังกับความรักครั้งเนี้ย จิตใจเราก็แตกสลาย กว่าจะหลอมรวมเก็บเข้ามาใหม่ มันก็ยาก ถูกไหม เนี่ย หลายๆคนกำลังเจอสภาวะนี้อยู่ ซึ่งเฟิร์สเข้าใจมากๆ แล้วก็เฟิร์สเชื่อว่า อีก หลายๆคนถ้าเจออยู่นะ เผลอๆหลังจากจบคลิปเนี้ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือว่าอีกไม่กี่วันก็ได้ ถ้าเฟิร์สแบบ เดาไม่ผิดนะ ไม่กี่วัน สภาวะของคุณจะเปลี่ยน เพราะตัวคุณเองเนี่ยแหละ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มาดึงคุณขึ้น เนี่ย แล้วก็ไพ่ The Star ขึ้นมาเป็นไพ่ของการ healer การเยียวยา ช่วงเนี้ยถ้าใครอยู่ในช่วงของการหยุดพักหยุดนิ่ง กำลังจะมีการเดินทางก็เป็นไปได้ กำลังจะมีการแบบ ขยับขยายหรือว่าการเคลื่อนอะ การเคลื่อนไหวอะ บางสิ่งบางอย่าง หรือการแปลเปลี่ยนของสภาวะของตนเองก็ได้นะคะ เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นนิมิตหมายอันดี ว้าว เฮ้ยทุกคน คือไม่ต้อง มัน คือไม่ต้องรู้ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ คือไม่ต้องดูแล้วว่าโชคใหญ่อะไรในเดือนนี้ที่คุณเจอ เฟิร์สบอกเลยว่าใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้ ช่วงเดือนไหนก็คือเป็นพลังงานในช่วงเดือนนั้น สมมติว่าคลิปนี้เด้งมาในเดือนแบบสิ้นปีหรือว่าเดือนโน้นเดือนนี้เดือนไหนก็ตามอ่ะ นั่นแหละคือเป็นพลังงานที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะคะ อาจจะนับไป ไม่ต้องนับไปสิ เพราะว่าเฟิร์สหัวข้อมันกำหนดไว้แล้วเนาะเป็นเดือนนี้ แน่นอนค่ะ ทุกคนขอกดหน่อยก็คือ1เหรียญค่ะ โชคใหญ่ทางการเงินหลักๆเลยใครที่มีการลงทุนลงแรงไปถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดำเนินการไปช้าๆอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณแบบเหมือนมีการคิดวิเคราะห์มาเรียบร้อยแล้วอะเรื่องของการเงินว่าเฮ้ยมันจะปังอะไรเงี้ย อยู่ดีๆอาจจะฟลุกก็ได้ มันมีความฟลุกในบางพลังงานที่เฟิร์สรู้สึกได้เนาะ ว่าคุณจะมีโชคใหญ่ บางคนลงทุนเกี่ยวกับการลงทุน บางคนอาจจะเป็นโชคที่แบบ มาได้จากบุคคลก็ได้ค่ะ บุคคลที่เป็นนักธุรกิจอะไรเงี้ย มาเป็นหุ้นส่วนหรืออะไรก็ตาม หรือบางคนได้จากโชคลาภจากแบบอะไรก็ตามเนาะ เฟิร์สไม่อยากไปกำหนดว่าเป็นนู่นนี่นั่น เดี๋ยวแบบพอไปฟังปุ๊บ บางคนถ้าสมมติเป็นคอแบบ เป็นคอสายแบบเสี่ยงดวงอะไรเงี้ย จะไปเล่นเยอะอะไรอย่างงี้ เฟิร์สก็ บอกไว้แบบประมาณนี้ละกันนะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles อุ๊ย แต่ energy คุณเอาจริงๆแล้วเป็นคนที่มีความแบบเบาสบายมาก เป็นคนที่มีความสงบ หรืออีกอย่างหนึ่งอะค่อนข้างที่จะเป๊ะนะ ในเรื่องต่างๆ ในเรื่องของการจัดการทุกสิ่ง everything จริงกับเบล แล้วก็เป็นไพ่เงินทั้งนั้นเลยอะทุกคน Pentacle ทั้งนั้นเลย Queen of Pentacle Knight of Pentacle เป็นสายแบบ สายนักธุรกิจ สายแบบ การลงทุนนักวางแผนสิ่งต่างๆ เกี่ยวกับการเงินคุณจะเป๊ะมาก คุณจะมีการแบบวางแผนจะไม่ได้ใช้เงินแบบสุดโต่ง จะไม่ได้ใช้เงินแบบ ถึงแม้ว่าฟุ่มเฟือย แต่ว่าสิ่งที่ฟุ่มเฟือยนั้นคุณก็คิดมาดีแล้วอะไรเงี้ย อาจจะมีรางวัลอะไรเงี้ยให้กับตนเองบ้าง แต่พลังงานคือมีความอุดมสมบูรณ์และหลักๆ เป็นคนที่มีความมั่นคงด้วยทางจิตใจ ถ้าเฟิร์สเคยคิดว่าคน เขาเรียกอะไร พลังงานแบบคุณเนาะ เวลาที่จะมีสภาวะนี้ได้อะ หนึ่งเลยอาจจะเป็นสภาวะที่แบบมันผ่านเข้ามาแล้วผ่านไปหรือสองอาจจะไม่ใช่สภาวะของคุณ คุณอาจจะไปรับสภาวะของคนรอบข้างมาก็ได้ อาจจะเป็นสาย healer ก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะเจอเรื่องที่มันหนักมาก หรืออีกอย่างหนึ่งมันมีหลายอย่างจัง <laughs> หรืออีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่แบบ เป็นคนเก็บไม่ค่อยที่จะเปิดเผยความรู้สึกกับใคร คือเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะไม่เอาอารมณ์เนี่ยไปใส่ให้ผู้อื่นอะ เพราะว่ารู้ว่า พอเหมือนแบบ คือเขาเรียกว่าอะไรอะ จะเป็นคนไม่ใช่สิ จะเป็นคนที่แบบเหมือนเก็บอะเรื่องเล็กๆน้อยๆอะปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่าน แต่มันกลายเป็นกับว่ามันกลายเป็นว่าสะสม มันกลายเป็นว่าสะสม แล้ววันนึงเวลาเจอเหตุการณ์หนักๆมาระเบิดทีเดียว เลยอาจจะทำให้คนรอบข้างแบบรู้สึกแบบ รู้สึกแบบนอยหรือเสียใจกับสิ่งที่คุณทำไปก็ได้นะคะ ในบางคนเนี่ยเช่นอะคุณเป็นหัวหน้าองค์กร คุณเป็นแบบ CEO คุณเป็นแบบผู้บริหารหรืออะไรก็ตาม แล้วแบบ เวลาลูกน้องหรืออะไรทำผิดคุณก็แค่ตักเตือนด้วยความแบบ เขาเรียกอะไร ความใจดีปกติเนาะ แต่พอเหมือนมันเหมือนมีรอบ2รอบ3รอบ4อ่ะ คุณเหมือนมีการเก็บอะเก็บกักอารมณ์นั้นไว้อะ พอมันเหมือนอีกรอบนึง อีกครั้งนึงที่แบบคุณให้เขาเรียก ให้โอกาส เรียกว่าให้โอกาสมาหลายรอบแล้วอะไรเงี้ย พอเหมือนแบบครั้งเนี้ยที่คุณไม่ไหวจริงๆอ่ะ มันกลายเป็นแบบตุ้มมาเลยอ่ะ จนทำให้คนอื่นสามารถงงได้เช่นกันนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นพลังงานนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นพลังงานคล้ายๆแบบนี้นะคะ แบบชอบเก็บแล้วก็แบบมาปล่อยทีเดียวลองมาคอมเมนต์กันไว้นะคะ โชคใหญ่หนึ่งเรื่องแล้วนะทุกคน โชคใหญ่ในเดือนนี้คือเนี่ยเรื่องของโชคลาภเรื่องของการเงิน หรือบางคนอาจจะมีการได้รับของขวัญก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ ด้วย ว้าวหนึ่งถ้วย เดี๋ยวคุณจะตัดสินใจได้แน่นอน หนึ่งเลย ตอนนี้คุณใจฟูแล้ว ใจฟูแล้วหนึ่ง กลับมาแบบกำลังใจเต็มเปี่ยม เต็มล้น เต็มขัน เต็มขัน น้ำเต็มขันเนี่ยเป็นไพ่ของความรู้สึกล้วนๆเลย มีความใจฟู มีความใจชื้น นะคะ ก่อนหน้านี้ที่รู้สึกว่า เอ้ย ฉันตัดสินใจไม่ได้ ฉันเลือกไม่ได้ หรือฉันไม่เลือกก็ตาม ในพลังงานเนี้ย คุณจะตัดสินใจได้ ความรู้สึกมันจะบอกคุณ หรือว่าสัญชาตญาณเนี่ย พอเหมือนคุณได้มีการแบบทำสมาธิ หรือว่าจิตใจคุณเริ่มแบบเหมือนกลับมาแบบ มันเริ่มเคลียร์ มันเริ่มแบบ balance ขึ้นอะไรเงี้ย เฟิร์สรู้สึกว่าไอ้สภาวะพวกนี้มันเป็นแบบ เรื่องเล็กเรื่องน้อยของคุณมากๆ นะคะ แล้วก็8เหรียญนะคะ 8เหรียญ แล้วก็ใต้สำรับเป็น9ดาบ มี9ดาบขึ้นมาด้วย บางพลังงานคุณเหมือน ช่วงนี้อาจจะเป็นสภาวะของการเลื่อนระดับก็ได้นะคะ ยกระดับจิตวิญญาณ หรืออีกอย่างหนึ่งเป็นไพ่ของความเครียดเนาะ นอนไม่หลับ ไม่รู้ว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่หาทางออกไม่ได้ แต่ว่าเห็นไหมว่า ถึงแม้ว่าจะมีอะไรก็ตามความคิดความเครียดหรืออะไรมารุมเราอะ แต่ก็มีทางออกเสมอ เพราะว่ามีนกสีขาวที่ซ่อนอยู่ เมื่อไหร่ที่คุณจับจุดได้ เมื่อไหร่ที่คุณแบบเหมือนเคลียร์สภาวะนี้ได้อะ อาจจะเป็นช่วงนี้อาจจะจิตว้าวุ่นก็ได้ จิตคุณไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวอะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมือนแบบค่อยๆดึงจิตกลับมา อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด แล้วความเครียดมันจะผ่อนคลาย หรือว่าอาจจะ grounding ก็ได้ค่ะ grounding ก็ช่วยได้เยอะเลยในเรื่องของความเครียดเนาะ grounding จะเสียงคลื่น เสียงเพลง เสียงแบบดนตรี เสียงธรรมชาติ หรือว่า อยู่กับต้นไม้ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับอะไรดีอะ ยืนเท้าเปล่าบนพื้นดิน หรือว่าการแช่น้ำ การอาบน้ำ การอาบน้ำนี่เป็นการ healer เป็นการเยียวยาให้ดีที่ดีมากๆ การแช่น้ำก็ได้ทุกคน เอาค่ะ เอากะละมังมา สมมติว่าใครที่แบบไม่มีหรืออะไรเงี้ย เอากะละมังมาอันนึง แช่น้ำใส่เกลือก็ได้ค่ะ เห็นเขาบอกว่าเกลือ ใช้เกลือแช่น้ำมันจะช่วยเหมือนเยียวยาหรือว่าล้างพลังงานลบในตัวเราไปได้นะคะ ความเครียดที่สะสมเนี่ยจะต้องแบบเหมือนได้รับการเคลียร์ ได้รับการแบบ ผ่อนออกไป อาจจะช่วยได้ แล้วก็8เหรียญเนี่ย เฟิร์สมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของพลังงานของคุณเองอะไม่หยุดที่จะเรียนรู้เป็นคนที่มีไอเดียตลอดเวลา แต่บางทีอาจจะมีเรื่องของสภาวะมาปิดกั้นทำให้คุณแบบ เขาเรียกอะไร สมองมันไม่โฟลว์อะ สมองมันไม่โฟลว์เพราะว่าในหัวมีแต่เรื่องแบบเครียดนั่นเครียดนี่ เรื่องแบบ เรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาเลยแบบ มีช่วงหนึ่งที่ถ้าสมองไม่โฟลว์แสดงว่าคุณมีเรื่องให้คิดเยอะนะคะ ก็ ค่อยๆเคลียร์สภาวะกันไป ขอให้รู้ไว้ว่า มันเป็นแค่ เรื่องราวหนึ่ง จงปล่อยมันไป เรื่องไหนวางได้วาง เรื่องไหนยังวางไม่ได้ก็ค่อยๆเคลียร์ไป เดี๋ยวมันจะมีทางออกในทุกๆเรื่องจะมีทางออกให้คุณเสมอ อย่าเพิ่งแบบขอ อย่า เขาเรียกอะไรอะ ถ้าเครียดขอให้รู้ตัว ถ้าตอนนี้กังวลเกินขอให้รู้ตัว ขอให้รู้ตัวว่ามันไม่มีอะไรเป็นของเราเลย ทุกเรื่องราว ทุกความรู้สึกเป็นของโลก เป็นของโลกใบนี้หมดเลย แม้แต่ร่างกายก็ตาม นะคะ ไม่มีอะไรเป็นของเราเลย แม้สักอย่างเดียวนะคะ เหมือนค่อยๆ ถ้าเกิดว่าเฟิร์สรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีการฝึกจิตหรือว่า ปฏิบัติธรรมทำสมาธิอะ คุณจะเข้าใจในเรื่องนี้มากๆ คงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะคะ โอเค ตอนนี้กี่นาทีแล้ว 20 นาที เฟิร์สสรุปให้เลย เฟิร์สอ่านพลังงานรวมกับโชคเนาะที่กำลังจะเกิดขึ้น เฟิร์สมองว่าเร็วๆเนี้ยเรื่องของการเงินอะ หนึ่งเลยมีโชคใหญ่แล้วก็ เรื่องของการเงินจะมีเข้ามา หลายทางด้วย ถ้าเกิดว่าใครเหมือนเปิด เส้นทางของตัวเอง เปิดเส้นทางไว้หลายๆทางนะคะ แล้วก็ เรื่องของการ healer เรื่องของพรที่คุณจะได้รับ พรจากจักรวาล ไพ่ The Star มา ขอให้ฟังเสียงภายในของตนเอง ฟังสัญชาตญาณของตนเอง สุดท้าย ขอเปิดเป็นไพ่อันนี้ละกัน คำแนะนำเนาะจากไพ่ Oracle เอ้า ลมพัดอ่ะคน ไพ่ Oracle มีอะไรอยากจะแนะนำกับทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ไหมคะ ใบแรก Hold the Connection โอเค ไพ่ใบนี้ก็คือเหมือนเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน เชื่อมต่อกับภายในของตนเองอะ อยู่กับตัวเองเยอะๆ อะไรเงี้ยค่ะ อาจจะแบบตัดสิ่งรบกวน เหมือนใช้เวลาอยู่กับตัวเอง คุยกับตัวเอง แล้วจะเห็น บางสิ่งบางอย่าง นะคะ อาจจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นก็ได้ แล้วก็รู้ว่าแบบจะจัดการยังไง บางทีเสียงภายในกำลังจะบอก กำลังจะช่วยคุณอยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็ take stock of your achievement ไพ่ใบนี้บอกว่า ในอดีตคุณได้ผ่านอะไรมามากมายนะคะ จงเอาประสบการณ์ตรงนั้นน่ะมาแบบ ให้ตรง ให้ เขาเรียกอะไร ให้สิ่งที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือร้ายอะ เอามาเป็นบทเรียนของคุณ เพื่อที่จะดำเนินต่อในปัจจุบัน อย่างเช่นแบบความผิดพลาดในอดีตที่คุณเคยแบบทำผิดมาอะไรเงี้ย เหมือนให้อภัยในตรงนั้น แล้วก็ เหมือนแบบจะไม่เดินทางในสิ่งนั้นซ้ำอีก บาง ไม่รู้นะว่าเป็นเรื่องอะไร แล้วก็ risk and dare ไพ่ใบนี้เหมือนแบบอย่ากลัว ขอให้กล้า กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ อย่ากลัวแบบการลองสิ่งใหม่ๆ กล้าที่จะเสี่ยงนะคะ มันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคุณ เหมือนมีสิ่งที่เหนือความคาดหมายรอคุณอยู่ จงแบบทำในสิ่งที่แบบใจคุณเรียกร้อง หรือการแบบเปลี่ยนความฝัน เปลี่ยนความเพ้อฝัน เอ้ย เปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริงก็ได้ แล้วก็ คุณทำได้นะคะ ไพ่บอกแบบนั้น Practice tenderness ไพ่ใบนี้ก็คือยืดหยุ่นกับตนเองบ้าง อ่อนโยนกับตนเองบ้าง ไพ่ใบนี้สำหรับคนที่แบบมีพลังงาน energy ของความตึงเครียดหรือว่ากดดันเข้มงวดกับตนเองจนเกินไป บางสิ่งบางอย่างแบบเหมือนด้วยความที่บางคนอาจจะเป็นคนที่แบกก็ได้ แบกภาระต่างๆ แบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้ที่ตนเองหมดเลยอะไรเงี้ย อาจจะถึงเวลาที่แบบไพ่กำลังจะบอกว่ายืดหยุ่นให้กับตนเอง ให้เวลากับตนเองบ้าง อ่อนโยนกับตนเองบ้างนะคะ ประมาณนี้ Play ไพ่ใบนี้เฟิร์สอธิบายไม่ถูกอีกละ <laughs> มันประมาณว่าคุณจะเล่น เหมือนโลกใบเนี้ยก็เป็นเหมือนเกมเกมนึง เป็นมายา เป็นโลกสมมุติ เหมือนแบบคุณจะ เขาเรียกอะไร จะอยู่บนโลกนี้ให้เป็นเหยื่อ หรือว่า เป็น เขาเรียกอะไรอะ เป็นผู้สังเกตการณ์แล้วกัน เรียกว่าเป็นผู้สังเกตการณ์ดีกว่า เป็นผู้ดู ผู้รู้อย่างเดียวพอ ไม่ว่าเหตุการณ์ เหมือนเล่นยังไงให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อ เฟิร์สคิดว่าการเล่นยังไงให้ไม่ตกเป็นเหยื่อก็คือ การที่เราเป็นผู้รู้ผู้ดู ในทุกๆสถานการณ์ในทุกๆเรื่องราวที่เข้ามา ไม่ว่าจะดีหรือร้ายเข้ามาขอให้เราเป็นแค่ผู้รู้ผู้ดูอ้ออ้อเป็นอย่างนี้นี่เอง เป็นเช่นนี้เองอะไรเงี้ย พอสมมุติมีคนมาด่ามาอะไรของคุณอ่ะ คุณแค่กลับมาดูที่ใจ กลับมารู้ที่ตนเอง ว่าใจเราเป็นยังไง ตอนนั้นที่เรากำลังโดนด่าอยู่ มีคนมาแบบใส่ร้ายป้ายสีเราอะสมมตินะ มีคนมาใส่ร้ายป้ายสีเรามาก็ สาดอารมณ์แรงๆใส่เรา ถ้าเราสาดกลับเท่ากับมันมีการ ต่อเขาเรียกอะไร ต่อสัญญากันไม่จบไม่สิ้น สร้างสัญญาสร้างกรรมกันต่อไป เป็นเงื่อนไม่จบไม่สิ้น แต่เมื่อไหร่ที่เรากลับมาดูที่ตน กลับมาดูที่ใจ อะ เขาว่ามา เขาใส่ร้ายเรามา เราเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า เรามองที่อารมณ์เรา เราดู เรารู้ตัว รู้ตนว่า เอ้ย ตอนนี้เราก็มี เราโกรธเว้ย ตอนนี้เราแบบแค้นเว้ย ตอนนี้เราแบบโมโหเว้ย พอรู้ปุ๊บ ไอ้สิ่งพวกเนี้ย ไอ้อารมณ์พวกเนี้ยมันก็จะผ่านไป หรือบางทีเขาก็เรียกว่าการเกิดดับเนาะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของอารมณ์ต่างๆที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ของความ happy in love หรือว่าความโกรธ ความแบบอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ความอิจฉา การตัดสิน ขอให้เรารู้ตัว จบที่เรา จบที่ตน ทุกๆอย่างนะคะ แล้วเราจะเป็นผู้เล่นที่แบบ ฉลาดปราดเปรื่องไปด้วยปัญญา สติปัญญา อ่ะ สุดท้ายนะคะ Relax เป็นไพ่ของ เฟิร์สว่า พลังงานหลายๆคนเนาะ เป็นคนที่แบบ คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยาน มีความแบบอดทนค่อนข้างสูง แล้วอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยยืดหยุ่นกับตนเองก็ได้นะ ไพ่เลยขึ้นมาเนี่ย อ่อนโยนกับตัวเอง ยืดหยุ่นกับตนเอง ให้เวลากับตัวเองบ้าง รีแลกซ์บ้าง ผ่อนคลายบ้าง พักบ้าง ชมนกชมไม้ข้างทางบ้าง ยังไงคุณก็ไปถึงจุดที่คุณแบบ เขาเรียกอะไร จุดที่คุณ ตั้งไว้อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอให้ไปเรื่อยๆ เหมือนพลังงานของ Knight of Pentacles อะค่ะ เหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าเขาทำได้อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องกดดันตัวเอง ถ้าสมมุติเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจก็ รีแลกซ์ เวลา รีแลกซ์ พักจิตพักใจ พักยังไงรู้ไหม ก็คือ 1 เลยก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองได้ แล้วก็ดูจิตตนเอง ดูใจตนเอง อาจจะน่าเบื่อนิดนึง มันเป็นการฝึกจิตที่ดีมากๆ 2 การทำสมาธิ การทำกรรมฐาน ก็จะช่วยให้เราเหมือนแบบฟื้นฟูจิตใจ ฟื้นฟู จิตกับใจเราวุ่นๆเนี่ย ไอ้ความวุ่นวาย ไอ้ความสับสนเนี่ย มันจะเริ่มคลายเรื่อยๆ แรกๆอาจจะฟุ้งซ่าน อาจจะเป็นอย่างเงี้ย ทุกคนเลย คนที่เริ่มทำสมาธิใหม่ๆ ฟุ้งซ่านอย่างเฟิร์สเองอะ ความฟุ้งซ่านก็ยังมีอยู่มาบ้าง เขาเรียก ไม่ใช่ความฟุ้งซ่านนี่ ความคิดเนาะ มันก็ผุดขึ้นมา เมื่อก่อนอะฟุ้งมากกว่านี้ แต่เฟิร์สรู้สึกว่า เหมือนเริ่มตั้งแต่ปฏิบัติมา ความฟุ้งซ่านมันไม่ มันเริ่มลดน้อยลง ลดไปเองโดยที่เราไม่ต้องกำหนดว่าจะต้องสงบนะ จะต้องนิ่ง จะต้องไม่คิด จะต้องไม่ฟุ้งนะ มันฟุ้งเราก็เห็นความฟุ้งนั้น ดูเห็นความฟุ้งปุ๊บ ดึงกลับมาที่ลมหายใจ ทำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ แล้วก็เฟิร์สก็ไม่ค่อยกดดันตัวเองด้วย <coughs> ในเรื่องนี้นะคะ โอเค เอาเป็นว่า relax เนาะ ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ บ๊ายบาย